สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆคนเก่งค่ะ เรียนรู้หน่วยโลกสวยด้วยสีสันค่ะ เราไปติดตามกิจกรรมการเรียนรู้ของเด็กๆกันนะคะ ว่าจะสนุกสนานและน่าสนใจขนาดไหน ไปรับชมกิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมของเราในวันนี้
เมื่อกี้กล่องมืดตื้อเลย
ชื่อว่า Indicator
เอดีเคโ
อุปกรณ์ของเราอะไรคะ
อัญชันอัญชัน
ดอกไม้ในใครรู้จักชื่อมันบ้าง
อัญชัน
มันชื่อว่าดอกอัญชัน มีลักษณะเป็นดอกสีอะไรคะ อ่าดอกสีม่วงเก่งจังเลย
ไม่ใช่เอาสีน้ำเงินม่วง
อันนี้ล่ะคะอะไรเอ่ย โอ้ ดูก็รู้เลยอะไรคะเนี่ย มะนาวสีอะไรคะ
มะนาว
รูปร่างเป็นยังไง
เขียว
ทรงกลมนะคะ รสชาติมันเป็นยังไงคะเนี่ย อันขออนุญาตใช้ช้อนตักเลยนะคะ
น้ำเชื่อม
มันคืออะไรคะ
น้ำ
อ่ามันมีความเหนียวและความข้น มันคือน้ำเชื่อมที่ทำมาจากน้ำตาลแล้วก็น่าจะมีรสอะไรคะเนี่ย
หวาน
เออ เดี๋ยว krutoy จะให้แต่ละกลุ่มรับอุปกรณ์ อันนี้คืออะไรคะ อะไรคะลูก อ่า ถาดรอง เราจะรองไว้มันจะไม่มีน้ำมันจะได้ไม่หกนะคะ แล้วก็มีอะไรให้ด้วยคะ ผ้าเช็ดมือนะคะ เสร็จแล้ว คุณ krutoy จะแจกเหยือกน้ำอันเล็กๆแบบนี้ให้เด็กๆนะคะอ๋อมันคือกาน้ำข้างในเนี่ยเป็นน้ำร้อนที่คุณ krutoy เพิ่งจะต้มมาเดือดบุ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 ดเลยนะคะ เราจะใส่น้ำร้อนนะคะ คุณ krutoy ขออนุญาตลองดูนะคะ ลงไปในเหยือกแบบนี้โอ้โหดูความร้อนเห็นไหมคะ มีอะไรลอยขึ้นมาเลยคะเนี่ย อ๋อ มีไอน้ำมีควันลอยขึ้นมาเลยแสดงว่าน้ำมันเป็นยังไงคะลูก
ร้อน
ร้อนมาก เดี๋ยวให้เด็กๆเอามือสัมผัสดูได้เลยแบบนี้ใกล้ๆแบบนี้ ถ้าเด็กๆไปชนมันหก มันจะเกิดอะไรขึ้นคะ น้ำมันจะลวกมือหรือเอามือจิ้มลงไปแบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ
ถ้าถ้ามันถ้ามันโดนอันที่เป็นแบบผ้ามันไฟจะลุกเลยนะคุณต้อย
ใช่คุณ krutoy ใช้ ใช้น้ำร้อนวางในในถาดรองแบบนี้ ถ้ามันคว่ำมันจะอยู่ในถาด มันจะไม่โดนเด็กๆ เข้าใจไหมคะสำคัญคือเด็กๆ อย่าเอานิ้วมุดลงไปหรือจุ่มลงไปมันจะเกิดอันตรายนะคะอุ๊ยพอแต่ละกลุ่มได้น้ำร้อนกับผ้าไปแล้วนะคะ เราจะเอาดอกอัญชันที่มีสีอะไรคะเนี่ย ให้เด็กๆทายว่าถ้าเราใส่ดอกอัญชันลงไปน้ำร้อนใสๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
สี
มันเป็นพืชที่มีสีจากธรรมชาติ สีจากธรรมชาติเนี่ยมันโดนน้ำร้อนเนี่ยมันจะออกมาเข้าสู่น้ำเลย ความเข้มข้นของสีมันจะออก ออกมาสู่น้ำแพร่ออกมาเป็นน้ำกลายให้น้ำกลายเป็นสีเลย
ได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ก็เลยทำให้เวลาทำอาหารทำขนมไทยเห็นไหมคะ เขาจะเอาใบเตย เอาอัญชัน เอาดอกไม้ที่มีสีที่สามารถรับประทานได้ ไม่มีอันตราย เอามาทำน้ำสีแล้วเอาไปทำขนมอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะทำดูแล้วเราก็จะลองกินดูดูซิว่ากินไปแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไง หลังจากทำ indicator แล้ว เราจะ ทำน้ำอัญชันมะนาวกินกันดีไหมคะ อ่าดีนะคะ เดี๋ยวคุณครูต้อยจะให้ตัวแทนกลุ่มแต่ละกลุ่มมารับอุปกรณ์ก่อน คนเก่งพร้อมหรือยังคะ อ่ะตอนนี้ให้สังเกตดูแต่ละกลุ่มได้น้ำร้อนหรือยังคะ ได้แล้วต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ น้ำมันร้อนมาก อนุญาตให้เด็กๆแต่ละกลุ่มลองเอามือสัมผัสดูแก้วน้ำได้ค่ะ
แล้ว
ค่ะ ค่อยๆแตะดูนะคะ แตะแล้วรู้สึกเป็นยังไงลูก ฮะ อุบอุบแตะแล้วเป็นยังไงคะ อ่า อบอุ่น กลุ่มนี้แตะแล้วเป็นยังไงคะ
ผ่อนคลาย
ผ่อนคลายเลยเหรอ ร้อน อ่ะน้องอ้ำแตะดูเลยลูก แตะดูหรือยัง
จูแตะแล้ว
อ่ะกลุ่มนี้แตะหรือยังคะลูก รู้สึกยังไง
ร้อนต้อง
อ่ะเชิญกลุ่มสีฟ้าเลยค่ะ เอาหนึ่งจานเลยค่ะ ของหนูอันใหญ่เนย่าลูกมาหยิบอุปกรณ์เลยค่ะ
เอาใหญ่ๆนะ
อันนี้ย่ายกจานแรกเลยลูก ค่ะยกไปเลยเอากลุ่มสีฟ้ามาเลยค่ะ กลุ่มสีเหลืองกับกลุ่มสีเขียวเชิญด้วยเลยค่ะเร็ว ลุกเลยลุกเลยลุกเลยจ้ะ มันมีสีอะไรคะ สีม่วงอ่ะเพื่อนๆ เด็กๆลองยกขึ้นมาค่ะ ยกขึ้นมาอ่ะเด็กๆคิดว่ามันจะมีกลิ่นไหม เอามือหยิบขึ้นมาได้ เอามือหยิบขึ้นมาได้ดมดูค่ะ อ่าดมดูค่ะ ดมดู มีกลิ่นไหมคะ อ่ามีกลิ่นหอมไหมเอ่ย มีกลิ่นเหรอคะ อ่าทีนี้ให้แต่ละกลุ่มนับดูว่า ในจานกลุ่มของตัวเอง มีดอกอัญชันกี่อันช่วยกันค่ะ มีกี่ดอก กลุ่มนี้มีกี่ดอกคะลูก อ่ากลุ่มนี้มีเจ็ดมีกี่ดอกคะ อ่ากลุ่มนี้เก่งจังเลยมีหกดอกเท่าไหร่นะคะ
สิบสอง
มีสิบสองดอกเลย เจ็ดอ่ากลุ่มนี้มีเจ็ด ใส่ลงไปเลยหนึ่ง ทิ้งลงไปเลยลูกทิ้งลงไปเลยจ้ะอ่านับใส่ลงไปให้หมดเลย สองนับก่อนกดดอกไม้ลงไปแล้วก็คนก่อน อ่าคนละสังเกตคนอื่นสังเกตนะคะว่าน้ำสีจะเป็นยังไงนะคะหก
ก็บอกว่าให้ฉัน
เจ็ด แปดเอาคนแล้วคนอื่นช่วยกันสังเกต ให้มือโดนน้ำลูก พอคนแล้วนะคะให้สังเกตกลิ่นให้สังเกตกลิ่นแล้วก็สีของน้ำ อ่ะสังเกตกลิ่นค่ะกลิ่นเป็นยังไงคะตอนนี้ สีออกหรือยังคะ จากน้ำสีใสๆกลายเป็นอะไรอ่าเนี่ย สีน้ำเงินใช่ไหมอ่าสีน้ำเงินเอออย่างนั้นเลยลูกช่วยกันดูกลิ่นมันออกไหมคะกลิ่นดอกไม้ออกไหม แต่ละกลุ่มให้คนนะคะ คนแล้วก็ใช้ช้อนกดกดดูอ่ะตอนนี้กลิ่นมันออกไหมคะ คนไปเรื่อยๆค่ะคนไปเรื่อยๆน้ำสีเปลี่ยนหรือยังคะลูก ตอนนี้จากน้ำสีใสๆเป็นสีอะไรคะ คนให้สีมันออกเยอะที่สุดเลยใช้ช้อนตักดอกไม้ออกมาวางในจานค่ะอ่ามีเศษอะไรที่อยู่ในแก้วให้ตักออกมาหมดเลย อ่าตักเอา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 กากเอาเศษดอกไม้ออกมาวางในจานเลยค่ะ อ่าอย่าใช้มือนะคะมันจะเป็นเชื้อโรคนะคะอ่าตักค่อยๆตักแบบนั้นดีมากเลยค่ะมีเศษอะไรอยู่ในแก้วไหมตักออกมาให้หมดค่ะช่วยกันสังเกตดูค่ะ แต่ละกลุ่มยังมีเศษดอกไม้อยู่ไหม ไม่มีแล้วนะคะลูกไปหยิบแก้วน้ำมะนาวมาเลย อ่าวางน้ำมะนาวลงไปก่อนค่ะ สังเกตที่จานพลาสติกเห็นน้ำดอกอัญชันเป็นสีอะไรคะ อ่ะถ้าดูที่แก้วเราจะดูไม่ออกว่ามันเป็นสีอะไรเพราะมันเยอะดูที่จานจะเห็นสีชัดเจนมากเลยเห็นไหมคะที่จานเห็นเป็นสีอะไรคะ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินใช่ไหมคะแก้วน้ำมะนาวเอากลุ่มนี้ลองใส่น้ำมะนาวลงไปตักลงไปค่ะดูสีดีๆนะคะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงไหมนะคะมันจะเป็น indicator ตอนนี้แหละค่ะ เอากลุ่มอื่นคนอื่นช่วยกันสังเกต ใส่น้ำมะนาวลงไป ใส่ลงไปค่ะอาเทเลยได้ค่ะลูก อันนี้ย่าเทน้ำมะนาวลงไปแล้ว อาทีนี้อย่าเพิ่งคนนะคะอย่าเพิ่งคนให้สังเกตค่ะอ่าเป็นสีอะไรคะทีนี้ ฮะ จากสีน้ำเงินกลายเป็นสีอะไรทันทีเลย อ่ากลุ่มนี้จากสีน้ำเงินกลายเป็นสีม่วงไปแล้ว กลายเป็นสีอะไรเลยเนี่ย อ่ากลายเป็นสีม่วงเอาเทน้ำมะนาวลงไปเลยค่ะกลุ่มนี้ สังเกตนะคะว่าเจอเป็นอะไร อ่าเกิดอะไรขึ้นคะอย่าคนนะคะเดี๋ยวสังเกตดูก่อน เกิดอะไรขึ้นคะลูก น้ำกลายเป็นสีอะไรคะ อ่าน้ำกลายเป็นสี เอาสังเกตสีสังเกตสีทีนี้สังเกตสีค่ะ จากสีน้ำเงินกลายเป็นสีอะไรทันทีเลยคะ อ่าเห็นไหมมันกลายเป็นสีม่วงได้ยังไงอะเทใส่เลยค่ะลูก อ่าเกิดเป็นสีอะไรเลยคะ เออจากสีน้ำเงินกลายเป็นสีอะไรคะลูก ไหนกลุ่มไหนน้ำสีน้ำเงินกลายเป็นสีม่วงแล้วบ้างยกมือขึ้นหน่อยค่ะโอ้ เยี่ยมมากเลยอ่ะมันกลายเป็นสีม่วงได้ยังไงนะ เพราะน้ำมะนาวน้ำมะนาวมีฤทธิ์เป็น กรดนะคะเป็นกรดทำให้เกิดการเปลี่ยนสีได้ตอนนี้เราจะชิมก่อนว่าน้ำอัญชันของเราพอใส่น้ำมะนาวลงไปแล้วรสชาติเป็นยังไงใช้ช้อนกลางตักเลยค่ะ รสชาติเป็นยังไงคะลิน รสชาติเป็นยังไงตอนนี้ เปรี้ยวอ๋อเปรี้ยวอ่ะน้องอิงฟ้าค่ะชิมเลยค่ะ ให้ใช้ช้อนกลางนะคะ ต้องอดทนรอคอยขอความร่วมมือ เราต้องทำกิจกรรมด้วยความปลอดภัย เปรี้ยวไหมคะของนาวาเปรี้ยวไหม ไม่เปรี้ยวไม่
หวานอร่อย
เหรอ อ่ะพี่กวินลองดูค่ะ เปรี้ยวนิดนึงโอเคตอนนี้เปรี้ยวนิดนึง อ่าดีมากค่ะแล้วก็เอาไปชิมเอาช้อนกลางส่งให้เพื่อนค่ะ อ่ะเร็ว
เปรี้ยวเพราะว่าของเรา
อานิชาตักเลยค่ะลูกเอาช้อนกลางตักเลยค่ะเอาช้อนกลางตักใส่ช้อนตัวเองชิมดูรสชาติเป็นยังไง
หวาน
หวานเหรอนี้ทีนี้เราจะเติมน้ำเชื่อมลงไปค่ะมันจะเหมือนเดิมไหมใส่กี่ช้อนดีลูก อ่าน้ำเชื่อมใส่คนก่อนนะคะตักใส่เลยหนึ่ง ต้องคนให้เข้ากันค่ะมันยังมันยังแยกตัวอยู่ค่ะ อ่าสองใส่ลงไปเลย อ่าทีนี้ลองคนดูค่ะดูสิชิมดูก่อนอ่าพอช้อนคนเลยค่ะลินเอาช้อนคนเลยค่ะอ่าเทน้ำเชื่อมใส่เลยค่ะ
ถ้ามันจะร่วนแล้วก็
โอเคเทใส่เลย คนเลยคนให้น้ำเชื่อมเข้าเข้าไป อ่าคนอ่าช้อนกลางนั่นแหละคนอ่าคนคนลงไปที่ก้นเลยนะลูกให้เข้ากัน
เราจะเป็นยังไง
คนเรื่อยๆรสชาติจะเปลี่ยนไหมชิมดู
ถ้าหวานเยอะก็บอกฉัน
<laughs> หวานเยอะแน่นอน
ใส่หมดนะ
เป็นยังไงอุ้ม
ได้โอเคหวานเราได้ใส่เครื่องหมดเลยนะได้แล้วก็แล้วก็อร่อย ไม่ได้ใส่อะไรอร่อยเก็บมะม่วง มะม่วงหวาน
เอานามาชิมสิ หวานไหม
หวานแน่
หวานไหมกวิน
หวาน
<laughs> หวานเลยเหรอนาวาชิมฝีมือตัวเองสิรสชาติเป็นยังไง
หวานมันจืดไปนิดนึง
เหรอ
หวานแล้วก็หวานนะ
อ่าชิมดูค่ะ อ่าหวานขึ้นหรือยังถ้าไม่หวานลูกก็เติมน้ำเชื่อมได้นะคะ อ่ายังไม่หวานเติมน้ำเชื่อมลงไปค่ะ เดี๋ยวชิมก่อนเดี๋ยวให้คนอื่นชิมก่อนให้คนอื่นชิมก่อน เอาคนอื่นชิมค่ะ หวานหรือยังเนี่ย ไม่หวานเหรอ พอหรือยังหวานพอหรือยังกัปตัน หวานหรือยัง หวานแล้ว กิจกรรมนี้เรียกว่าอินอะไรนะ indicator น้ำเปลี่ยนสีจากสีน้ำเงินเป็นสีอะไรคะ เปลี่ยนเป็นสีม่วงเลยเมื่อกี้นะบางคนยังบอกคุณต้อยมันสีดำค่ะดูสีสีมันกลายเป็นสีอะไรแล้วตอนนี้
มันโอต้าเลยมันบอกมันไม่สองสีสีชมพูสีม่วง
อ่าอันนี้เป็นสีม่วงอีกแบบหนึ่งเมือวางที่ ก้นติด เด็กๆใส่น้ำเชื่อมใส่น้ำมะนาวลงไปมันเปลี่ยนสีละตอนนี้มันกลายเป็นสีอะไรแล้วนะคะ ขอชิมดูหน่อยได้ไหมว่าฝีมือของเด็กๆอร่อยไหมใครเป็นคนทำเนี่ย เด็กๆเป็นคนทำเอง
ของของเราอันนั้นไม่ใช่หรอ
อื ม อร่อยมากเลย คุณต้อยใส่น้ำแข็งแล้วนะคะใส่เยอะไหม ใส่เต็มแก้วเลยเนาะ พร้อมหรือยังคะเนี่ย พร้อมจะทานหรือยังคะ เอานั่งตัว มือวางที่
ก็ยังไม่เสร็จเลย
ใช่
แต่ไปเล่นน้ำ ก็เล่นน้ำทะเลนะใช่
โอ้ ยกแก้วให้ดูหน่อยสิ กิจกรรมอะไรนะคะวันนี้ อินอะไรนะ อินดิเคเตอร์ กับอัญชันมะนาวทุกคนลองชิมฝีมือตัวเองเลยค่ะทีนี้อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อย อร่อย คนแก้ก่อนมันก็รสชาติไม่ดีแต่ว่าก็เลย